ขอเกิดเป็นลูกแม่ทุกชาติไป การเป็นแม่ทำให้เรามองโลกตามความจริงมากขึ้น เพราะเมื่อลูกร้องงอแง ป่วยไข้ไม่สบาย ใช้ความช่างฝันรักษาไม่ได้ การเป็นแม่ทำให้เราอดทน งานการยากเย็นบางอย่าง เราต้องยอมทำต่อให้สำเร็จ เพราะการเป็นคนหนักเบาเอาสู้ ตัวอย่างที่ดีให้ลูกเห็น ต้องทำต่อเนื่อง สม่ำเสมอ การเป็นแม่ทำให้เราอยู่กับปัจจุบันได้เอง โดยอัตโนมัติ แม้ไม่ได้ฝึกวิปัสสนาจนแก่กล้า ทั้งที่หัวใจอยากร้องไห้จากเรื่องที่เพิ่งผ่านพ้นมาเมื่อครู่ แต่ต้องหัวเราะ เบิกบานเพราะลูกมาเล่าเรื่องตลกแสนฝืดให้ฟัง การเป็นแม่ทำให้เราบริหารเวลาเองได้ โดยไม่ต้องอ่านหนังสือ How to เล่มไหน เพราะเวลา 24 ชั่วโมงของเราต้องทำงาน 150% ทำเพื่อลูก 200% ทำเพื่อครอบครัว 100% ทำเพื่อตัวเอง อีก 50% การเป็นแม่ทำให้เรารอบคอบ ระมัดระวัง และมองการไกล การดูถูกลูก ในบางเรื่องถ้าไม่ได้นำไปสู่การพัฒนาตนเองของเขา เราจะสงบปากไว้ สงบใจลง เพราะอารมณ์คุกรุ่นของเรา หลังแต่จะทำให้เสียรูปคดี เสียเรื่อง การเป็นแม่ทำให้เราใช้พลังกายและใจมหาศาลในการทำแต่ละวันให้จบลงอย่างไม่มีอะไรแตกหักเสียหาย และกี่วันแล้วล่ะ 1,000 วัน 10,000 วัน หรือ 50,000 วัน I love mom เพื่อผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้จะได้ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นแม่
และลูกก็ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกแม่ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม Luckyduck โชคดีมีเป็ด คลิปวิดีโอดีๆของพี่เป็ดไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ